การทดสอบความแน่นของวัสดุงานทางในสนามด้วยวิธีกรวยทราย มทช 501.4-2545 การทดสอบความหนาแน่นของวัสดุงานทางในสนามด้วยวิธีกรวยทราย หรือ Sand Cone Method เป็นการตรวจสอบการบดอัดดินในสนาม เปรียบเทียบกับผลการทดสอบการบดอัดดินในห้องปฏิบัติการ เพื่อหาความหนาแน่น รวมถึงความชื้นของดินในพื้นที่ตกตะกอนตามธรรมชาติ และดินที่ถูกบดอัดในสนามระหว่างการก่อสร้างงาน โดยมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบประกอบด้วย ภาชนะบรรจุทราย กรวยทราย เครื่องชั่ง ตะแกรงสำหรับร่อนทราย แผ่นรอง รวมถึงอุปกรณ์อื่น ๆ ที่ใช้ในการขุดหลุม และเก็บตัวอย่างทดสอบ และตู้อบ การทดสอบเริ่มจากการเตรียมทราย โดยทรายที่ใช้ในการทดสอบจะต้องสะอาด แห้ง มีขนาดคละเดียว ตลอดจนมีความคงทน ไม่มีสารเชื่อมประสานปะปน ไม่มีความเหลี่ยม และต้องมีคุณสมบัติทางวิศวกรรมตามที่กำหนด เติมทรายในกรวยทราย และชั่งน้ำหนักทรายพร้อมกรวยจดบันทึกไว้ ขณะเดียวกันก็ขุดหลุมบริเวณที่ต้องการทดสอบ โดยใช้แผ่นรองและยึดแผ่นรองให้แน่น เพื่อป้องกันการเคลื่อนที่ ขุดดินให้ได้ความลึกตามที่กำหนดไว้ และแต่งขอบหลุมให้เรียบ นำดินที่ได้จากหลุมที่ขุดไปชั่งน้ำหนัก พร้อมทั้งเก็บตัวอย่างดิน ชั่งน้ำหนัก และบันทึกค่าไว้ เพื่อนำไปทดสอบหาค่าความชื้นต่อไป ส่วนวัสดุที่มีขนาดใหญ่กว่าตะแกรงเศษ3/4 นิ้ว ให้ใส่กลับไปในหลุมที่ขุดไว้ได้ในกรณีที่ไม่เกิน10%ของวัสดุมวลรวม แต่ถ้ามากกว่า10%ต้องหักลบออกจากหลุมและวัสดุมวลรวม นำกรวยทรายมาวางบนปากหลุม และเปิดวาล์วให้ทรายไหลลงไปในหลุมที่ขุดไว้ รอจนทรายหยุดไหลจึงปิดวาล์ว นำทรายที่เหลือในกรวยไปชั่งน้ำหนัก เปรียบเทียบกับค่าที่จดบันทึกไว้ เพื่อนำค่าไปคำนวณหาความแน่นของดินต่อไป ส่วนทรายที่อยู่ในหลุมนำมาร่อนเอาวัสดุปนเปื้อนออกให้เรียบร้อย แล้วเก็บทรายมาใช้ทดสอบซ้ำได้ สำหรับตัวอย่างดินที่เก็บมานั้น จะนำไปเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 110 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 24 ชั่วโมง แล้วจึงนำมาชั่งน้ำหนัก เพื่อเปรียบเทียบหาค่าความชื้นในดินต่อไป